พวกมึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจเว้ย
อีกรอบดังๆชัดๆเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย ใครกินเล็งไม่กระดิ่งกระลิงแตก
นี่หูมึงแตกเหรอกูถามมึงเนี่ย มึงเข้าใจกูในสิ่งที่กูพูดไหมกูไม่ชอบคำพูดเพราะๆไงเข้าใจไหม
กูรู้แล้วชิบหาย
ด่ากูที่กูชอบ
เออชิบหาย
เข้าใจไหม
เข้าใจ
เข้าใจขอรับ บัดซบเข้าใจครับเหรอ
โอ้ยไอ้พวกโง่เขาก็บอกอยู่ไม่ชอบคนพูดเพราะใช่ไหมขอรับ
รับเหรอ
ถ้าลงในควาย
จะทำทำไมอ่ะ ต่อจากนี้กูคือโจร กูคือเสือดำกูเกลียด และก็ไม่ชอบ ไอ้พวกคำพูดเพราะๆไอ้พวกปากปราศัยใจเชื่อดคอ ของคนในเมืองหลวงกูไม่อยากได้ยิน จ๊ะจ๋าคุณขาครับผม อย่าเสือกพูดกับกูเสือดำ หลังจากนี้จะมีแค่ ไอและอี มึงกับกูเท่านั้น มึงเข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจ จ้ะพี่
เข้าใจกับพี่อะ กูถามว่ามึง เข้าใจกูไหม อีเดือน
เข้าใจแล้วจ้ะ
บัดซบ โอ้โห มึงมานี่ดิ หูมึงแตกเหรอ ฮะ กูถามมึงเนี่ย มึงเข้าใจกูในสิ่งที่กูพูดไหมกูไม่ชอบคำพูดเพราะๆไงเข้าใจไหม
กูรู้แล้วชิบหาย
เออ กูชอบแบบนี้ จ๊ะจ๋าเนี่ยกูเลี่ยน ไม่อยากได้ยิน ด่ากูที่กูชอบ
เออชิบหาย
ดี ไอ้ดาว มานี่ มึงตอบพ่อชัดๆว่ามึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจเว้ย
อีกรอบดังๆชัดๆเข้าใจไหม
เข้าใจเว้ย ใครกินเล็งไม่กระดิ่งกระลิงแตก
ดี
สอนมันว่ะ
ไอเด่น มึงเข้าใจพ่อไหม
เข้าใจครับพ่อ
ไอเด่น บอกลูกมึงด้วยนะ อย่าเสือกพูดเพราะคุย จำไว้
เฮ้ยเฮ้ยเอาไงดีวะ ลูกยังจะตบเลยเอาไงแล้วมันจะเหลือ
ตัวอย่างไม่เห็นแล้ว ว่ากูไม่ชอบอะไรและว่าเกลียดอะไร พวกมึง เข้าใจไหม
เข้าใจขอรับ
บัดซบเข้าใจครับเหรอ
โอ้ยไอ้พวกโง่เขาก็บอกอยู่ไม่ชอบคนพูดเพราะใช่ไหมขอรับ
รับเหรอ อุ้ย ฮะ
ถ้าลงไอ้ควาย
ตายเนี่ย เป็นไร
มองเหี้ยอะไรเล่า
ไอ้เด็กดี ที่มึงกล้าพูดกับกูแบบนี้เหรอฮะ มึงพูดว่าอะไรนะ
กูถามว่ามึงมองเหี้ยอะไร
เออ กูชอบ เอาอีก
เออแบบนี้กูก็ถนัดไอ้สัส
นี่ใจกูจริงว่ะ
ไอ้ซีเลนเนี้ยผมทิ่มหน้าไม่
ดี มึงต้องบ้าบิ่นแบบนี้ จำนะ จำเอาไว้ ว่ากูไม่ชอบอะไร ไม่อยากได้ยินอะไร อย่าเสือกทำอย่าเสือกพูดกูเสียอีก เด็ก ชีวิตครอบครัวกูต้องชิบหายเพราะคนอย่างมึง สักวันกูจะกลับมาเหยียบที่นี่ และวันนั้น จะเป็นวันตายของมึงไอ้ขุนแดง ไป ขอ จบประวัติ ของอัศวิน ต้องยอ